ว่าเป็นใคร
มาแล้วครับ
โอ้ผู้เข้าแข่งขันมาแล้ว เข้าจุดสตาร์ทเลย
โอ้
ไอ้วันนี้ไม่ออมแรงเลย พระผู้ใหญ่เขามาเรืออะไรวะ
โอ้เรือพระที่นั่งมาแล้วเรือพระที่นั่งมาแล้ว
โอ้ยแล้วสุพลลูกสู้ๆนะเพคะพระพี่นาง
ระวังนะลูก
โอ้
สุพลนั่นไง เหลือบแล้วนะ
โอ้
หลานเรา
ปูตัวเบลอ ทำไมหัวเรือผู้ใหญ่เขาหวั่นจังวะนะ โอ้โหผู้ใหญ่ ไหวไหมนะ
ไหวครับ
แน่นะ
แน่ครับ
ทำไมมันสั่นอย่างนั้นน่ะ
ผมว่าจะเลิกแข่งแล้วผมขอลาได้ไหมครับ
จะลาทำไมครับ
อีดาวมองหัวเรือผมครับ
ดูของในเรือดิว่ามันมีอะไร ผู้ใหญ่
ครับ
ถ้ามันหนักอกหนักใจก็เอาน้องชุดสีฟ้าลงไปนั่งด้วย
โอ้ไม่เอาอะครับ
ทำไมอ่ะ
หายนมข้างเดียวหนักห้ากิโลเลยในเรือจม
อะไรนะ อืม ไม่ใช่กูพูดอะไรนะครับเพราะว่าเออโอ้โห ไอตัวนั้นทาทาตัวมาสามวันแล้วครับ หัวหน้าพอจะมีโบนัสให้เขาไหม
คนละสีกัน
คนละสีเหรอ เอาเอาเอาพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมครับ พร้อมไหมจะขอขมาเรืออะไรไหม
อะไรนะฮะ
ขอขมาแม่แม่แม่คงคาก่อน
แม่คงคา
ใช่
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะเมตตาโมกรุณาพุทธราณีทายินดีทักยะเอ็นดู สาธุพระแม่คงคาศักดิ์สิทธิ์ ลูกขอสัญญา ลูกขอสัญญาจะไม่ทำให้แม่คงคาต้องจมน้ำตาย
นี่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  แม่คงคาเป็นน้ำอยู่แล้ว
ขอโทษครับ รวยรวย รวย
เอ้ยเอาแล้ว
มึงมาเสกอะไรตรงนี้นะฮะ
นี่เอาแล้วพ่อแม่คงคาอยู่
มีของด้วย
อยู่ข้างไอเวียงเอาละเรือทุกลำ เข้าที่
นึกว่าจะมีอะไรต่อ ยืนรออยู่เลย
เข้าที่เข้าที่ องค์หญิงถ้าเกิดว่าสมมติว่าถ้าเกิดเมาเรือ องค์หญิงรู้สึกว่าเมาเรือแล้วอยากอาเจียนอยากจะอ้วกก็ตรงนี้มีกระโถนให้ด้วย
เฮ้ย ไม่ใช่กระโถน
อ้าวเรือทุกลำเข้าพร้อม
มา
พร้อมแล้วออกเรือ
ไปไป
เอาแล้วครับตอนนี้เรือทุกลำออกจากน่านน้ำไปแล้วออกจากน่านน้ำไปแล้วตอนนี้เรือดังจากพิจิตรเรือดังจากพิจิตรเรือดังจากพิจิตรเรือดังจากเรือดังจากพิจิตรเรือดังจากพิจิตรเรือดังจากพิจิตร เฮ้ย
อ้าว
เอ๊ะเอ๊ะ ไม่ไป
สงสัยครับ
สงสัยอะไร
มือผู้ใหญ่เขาไม่ได้ประคองหัวเรือ แล้วเขาอะไรค้ำอะครับ
มันเป็นตอ ตอ
ไปตอเรือ
ใช่ เอาไปตอนนี้ครับตอนนี้ เรือของ คุณชื่อเรืออะไรนะ
สองลำนี้เนี่ย
บอทอง
เดียเดียดีไอคอกดีไอคอก
นี้ค่ะ
กับไททานิกดีไอคอกไททานิกเอาแล้วครับตอนนี้คู่ขี้สูสีเรือไททานิกมาจ่อตูดและเรือไททานิกมาจ่อตูดแล้วมาจ่อตูดแล้วเรือไททานิกขึ้นนำดีไอคอกไป ขึ้นนำดีไอคอกไปจะตัด จะตัดภาพอ่ะพอแล้วครับทำไมครับเสร็จแล้วครับ อะไรยังแข่งไม่เสร็จ
อ๋อยังแข่งไม่เสร็จนะ
ยังแข่งไม่เสร็จไปครับหันมาหาหน้าเรือครับให้ผู้ชมได้เห็นนี่ทางหน้าเรือตัดภาพมาที่หน้าเรือครับ คู่ขี้สูสีคู่ขี้สูสีดีไอคอกเห็นท่าจะเสียทีเห็นท่าจะเสียทีเสียท่าตอนนี้ ไอเรือแว้นเลยปาดหน้า ปาดหน้า ปาดหน้า ปาดหน้าปาดหน้าปาดหน้าปาด
เดี๋ยวครับ ขอผมปาดมานะครับ
อยากจะปาดมันคืนใช่ไหมครับต้องเอาคืนนะอย่างเงี้ยเอาละครับการแข่งขันกำลังเดินเดินการต่อไปดำเนินการต่อไปตอนนี้โอ้โหเรือไททานิกนำอยู่แต่ว่าไอ้คอกไอ้เป็นในเรือแว้นไอ้เรือแว้นมันเห็นท่าไม่ดีมันเลยทำการปาดหน้า ปาดหน้าปาดหน้าปาดหน้าแต่ว่า ไททานิกเห็นท่าไม่ดีครับปาดขึ้นแต่ว่าเขาทำการปาดเหงื่อ
เหนื่อยนะสิ
นี่ไอ้คอกปาดหน้า ปาดหน้าปาดหน้าไททานิกทนไม่ไหวทำการปาดเหงื่อ
เหนื่อย
นี่ไอ้คอกปาดหน้าปาดหน้าปาดหน้า ไททานิกปาดเหงื่อ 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 ไททานิกปาด
พอแล้วครับ ไม่เหนื่อยขนาดนั้นไม่มีเหงื่อ
อ้าวไปตอนนี้แข่งกันแล้วครับแล้วโอ้ตอนนี้ไททานิกเดินนำดีไอคอกไปแล้วดีไอคอกหล่นลงมาครับผมเห็นท่าไม่ดีทำยังไงดีมันเป็นไอเรือแว้น มันจึงใช้วิชามาร
เร่งเครื่องหน่อยไอ้หนุ่ม
ใช้วิชามารครับผม จุดในตัน
อุ้ยตายแล้ว มึงเอาหามึงเอาตายอ่ะ ฮะ กูบอกเล่นน้ำมึงจุดไฟทำไม ฮะ เยี่ยมทำไมมาทำไงเนี่ยโอ้โหอะไรวะ
ยิงในตัดไง
ไปแข่งต่อ
ไปห้อยจัตุคามจัตุคามไม่ช่วยเลย
ไปเลยไอ้
ไปแล้ว
ไฟลุก
ไปแล้วแข่งขันดำเนินการต่อไป
ขอเดชะการแข่งเรือครั้งนี้น่าจะสนุกนะพุทธเจ้าค่ะ
ไปไป
ผู้ชนะ
ไปไป
โอ้โห นำโด่งมาเลย
เอาหมุนหนึ่งรอบไป
เครื่องดีมากเลยเรือลำนี้ แข็งแรงมาก
ดีมากเลยลำนี้
เรือหลานเราอยู่ที่ไหน
แล้ว ย้อนมาถึงเรือพระที่นั่ง เอายัง ทำท่าจะออก นี่เอาแล้วครับไททานิก
เฮ้ย ผู้ใหญ่กำนันมาแล้ว
มันมีใจเจ็บมันมีใจเจ็บมันจึงแอบซุ่มมา มึงเจอกูแน่ มึงเจอกูแน่
มีส้มเรือด้วย
มันแอบซุ่มอยู่ข้างทางครับผม
ไหนไม่เห็น
ไอเรือแว้น ขับผ่านมาเรือไททานิกออกไปอยู่ข้างหลังมันจัดการไอเรือแว้นโดยการ จุดไฟ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง พาไป พาขม้ามา
เฮ้ย
เอาสมบัติขม้าไหม้ไปแล้ว
โอ
หดเล้ยพี่หดเลย
หัวเหลือน่าจะหักเมื่อกี้เนี่ย
ใครมาทำไข่ปิ้งแถวนี้
สนุกสนาน
เรือของเจ้าเวียง
กันต่อมาแล้วตอนนี้เจ้าเวียน นำหน้ามาเลย
ไอ้ไร ไอ้ไร เข้าเส้นชัยพร้อมกันดิ
นี่ เรือหลานเราไปไหนแล้วเนี่ย
ได้เลยสิเพคะ
รถสุพร จะชนะไหมลูก
ไปเร็วๆสิจ้า มาแล้วมาแล้ว โอ้ยมาแล้วเนี่ย
เรือพระที่นั่งของพระรถสุพร
ไปเร็วๆบอกให้ไปเร็วๆไงรีบพายเร็ว
องค์หญิง
เรือมาลายดอกรักตีคู่กันเลยครับตอนนี้
กระหม่อมอยู่นี่พระเจ้าค่ะ รอกระหม่อมก่อน
ไม่รอหรอกเดี๋ยวจะไปเส้นชัยแล้ว
ขอให้มาแข่งเรือ
รอกระหม่อมก่อน
มาเกี่ยวผู้หญิงนะไอ้ไร
องค์หญิงรอกระหม่อมก่อนพระเจ้าค่ะ
เรือลำนั้นน่ะ
เส้นชัยตรง
เนอะ
มันไส้ไอ้ไรที่สุด
ไปรอที่เส้นชัย
รถสุพรไม่ไปไม่ไปแล้วพอแล้วอยู่ตรงนี้
แม้มันไม่หยุดเกี่ยวผู้หญิง มันขัดใจเราจริงๆชิเข้าชน
ไม่ไปแล้วอยู่ตรงนี้พอแล้ว องค์หญิงอยู่ตรงนี้ไปแล้ว
โอ้
สุพร
ระวังเรือระวัง
พายเรือไปกัน
ฮะ
เรือมาลายดอกรัก เอาไปอยู่เรือพระที่นั่ง
นี่มันอะไร เพื่อเท เหลือเมื่อสักครู่นี้ใครเป็นคนก่อเหตุ
เรือลำนั้นชื่อว่าเรือมาลัยดอกรักพระเจ้าค่ะ
คำสั่งเราไปจับตัวเจ้าของเรือมาลายดอกนะมาเข้าเฝ้าแล้ววันนี้
พระเจ้ารับผิดเกล้าพระเจ้าค่ะ
และช่วยเหลือหลานเรามาเดี๋ยวนี้
พระเจ้าค่ะ
แล้วทุกคน
ไปแล้วนะ
เร็วๆคนรีบไปช่วยหลานเรา
ตอนนี้เป็นคำสั่งของพระองค์เอง